หมักน้ำปลาไว้นิดนึงครับ แต่อร่อยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวผัดคะน้า อกไก่นะครับ สีสันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เพื่อน สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผม หั่นอกไก่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ หมักน้ำปลาไว้นิดนึงครับ อกไก่ประมาณหนึ่งชิ้นนะประมาณ สองขีดครับ จะหมักน้ำปลากับ ไข่ไก่ครับ จริงๆอกไก่มันก็นุ่มเยอะนะครับ นี่เพิ่มความนุ่มครับอีก ด้วยไข่แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยน้ำปลา เดี๋ยวจะใส่ พริกไทยโอ้ เหมือนจะหมดครับ ไม่เป็นไรแค่นี้นะครับ คนคนคนให้มันเข้ากันนะครับ จะหมักไว้สิบนาทีพอครับ เดี๋ยวผมจะไปหั่นผักต่อ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆแล้วครับ แต่อยากกินเมนูนี้ ผักวันนี้ก็จะใช้ประมาณนี้ครับผมใช้เป็นผักคะน้านะครับ เราจะมีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะหั่นแบ่งกันไว้ก่อนนะครับ ระหว่างไอตัว ต้นมันกับตัวใบมันนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดต้นมันก่อนแล้วค่อย ใส่ ตัวใบกับ หอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศทีหลังเพราะ ไอตัวต้นมันมันสุกยากนะครับ ก็เลยจะผัดกับ ตัวไก่ที่เราหมักไว้ก่อน นี่นี่ ผ่านมาแล้วห้านาทีนะครับ อย่ารออีกแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกัน ตั้งกระทะนะครับใช้ไฟปานกลางนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นกระเทียมเจียว ที่เขาเจียวไว้แล้วนะครับแล้วก็น้ำมันกากหมูนะครับ อีกอย่างนึงลืมบอกเพื่อนๆนี่ ข้าวเปล่าเรานะครับ อยากกินข้าวผัดครับ น้ำมันหมูเวลาเรามาทำกับข้าวมันจะหอมไปอีกแบบนะเพื่อน ลอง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 ดูนะเพื่อน ลองไปซื้อแล้วลองมาทำทานดูครับ ผัดผักอะไรเนี่ยก็อร่อยมากผัดผักผัดข้าวครับ กระเทียมที่เจียวไว้แล้วก็ง่ายเลยครับ กระเทียมเริ่มหอมแล้วผมก็จะใส่ ตัวไก่นะครับ กับตัวไข่ที่เรา หมักกันไว้นะครับ จริงๆตัว อกไก่มันก็ไม่ค่อยแข็งแล้วมันจะนุ่มนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ไข่ไปด้วยเลยเพราะเวลาเรามาผัดข้าวนะ เราไม่ต้องใส่ไข่เพิ่มหรือว่าใครชอบใส่ไข่อีกก็ได้ครับแต่นี่ผมทำทีเดียวไปเลย ง่ายๆครับ ผัดให้ตัวไก่เนื้อไก่แล้วสุกประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวค่อย ใส่ข้าวแล้วก็ ปรุงเครื่องครับ ต่อไปผมจะใส่ข้าวนะครับเป็นข้าวเย็นนะครับ ที่เหลือ ตั้งแต่เมื่อเช้า แล้วก็จะใส่ต้นคะน้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ ตอนเราหมักไก่ผมใส่น้ำปลาไปแล้วนะครับอันนี้เราก็ไม่ต้องปรุงเค็มมากครับ ต่อไปก็เป็น ซีอิ๊วหวานดำนะครับ แล้วก็คลุกเคล้า นี่ คือซีอิ๊วหวานดำมันจะเพิ่มสีสันนะครับแล้วก็เพิ่มความหอมแล้วมันจะมีความหวานเยอะนะครับ เป็นยังไงเพื่อน สีสัน กลิ่นหอมมากครับ ค่อยๆคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไข่ไปอีกฟองนึงครับ อืม นี่นะครับเอาประมาณนี้นะผมชอบแบบไข่แบบเยิ้มๆแบบนี้ครับ อืม หอมมากเพื่อน ตัวไข่เริ่มสุกแล้วก็เดี๋ยวมาลองชิมกันครับ ตัวไก่นี่เอาไปหมักกับไข่นี่ นุ่มมากครับเพื่อน เอารสชาติประมาณนี้ครับ ความเค็มได้แล้วครับความหวาน จากไอตัว ซอสซีอิ๊วหวานดำเรามีแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่ หอมใหญ่ มะเขือเทศ แล้วก็ไอตัวใบคะน้าเรานะครับ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เน้นผักครับ ไม่ต้องห่วงครับวันนี้กินกับแม่ คลุกเคล้า ให้ทุกอย่างเข้ากันนะเพื่อน เมนูนี้ ง่ายนะครับ ยิ่งหมักเนื้อสัตว์ไว้ก่อนนี่ยิ่งง่ายเลยครับ รสชาติปรุงนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับชอบแบบไหน แต่ตัวพวกผักเนี่ยมันจะมีความหวานเยอะนะครับ เราก็ไม่ต้องเน้นหวานเยอะ ความเค็มตอนแรกผมก็ เอาไก่หมักกับน้ำปลาไว้แล้วมันก็จะมีความหอมความเค็มแล้ว ผัดประมาณสักนาทีครึ่งสองนาทีครับให้ตัว หอมใหญ่กับตัวใบคะน้ามันสุก มะเขือเทศก็เพิ่มความหวานความเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ ตัดไม่ให้มันเลี่ยนครับเพื่อน เพิ่มสีสัน ไปครับเดี๋ยวจัดเสิร์ฟใส่จานครับปิดไฟได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวผัดคะน้า อกไก่นะครับ สีสันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เพื่อน หอมมากครับเครื่องปรุงปรุงไม่เยอะด้วย ใส่แค่ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหวานดำแค่นั้นนะครับเครื่องปรุงแล้วก็มีน้ำปลาที่เราหมักไปในไก่เฉยๆความเค็มพอดีนะครับ ซีอิ๊วหวานดำมันออกมันมีรสชาติหวานอยู่แล้วนะแล้วก็เจอหอมหัวใหญ่เราไปอีก มันก็จะออกหวานหอมๆแต่คา คะน้าเนี่ยกำลังแบบกรึบๆเลยครับนะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน เมนูง่ายๆครับ แต่อร่อยครับ มองแทบไม่เห็นข้าวเลยครับ มีแต่ไข่กับผัก หวานหอมหัวใหญ่เพื่อน คะน้านี่กรอบมากครับ ความเค็มแล้วแต่เพื่อนชอบนะครับแต่ผมชอบประมาณนี้ กำลังดี ตัวไก่ก็นุ่มนะครับ เป็นอกไก่นะครับ หรือเพื่อนๆจะ ใช้เนื้อหมูเนื้อสัตว์อื่นก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยครับ เป็นพวกอาหารทะเลก็ได้ แต่วันนี้มื้อเย็นผม ขอเป็นอกไก่ดีกว่าครับ อืม หอมใหญ่ อืม เด็ดตรง อันนี้ก็อร่อยครับ มะเขือเทศมันออกเปรี้ยวๆหวานๆกลมกล่อมลงตัวเมนูนี้ผมว่า นี่เดี๋ยวแบ่ง เดี๋ยวตักแยกแบ่งทานเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวแม่มาทานตอนตอนเย็นกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ ลองไปทำทานกันได้นะครับใครชอบสไตล์แบบไหนก็ ลองปรับ เปลี่ยนตามที่เราชอบดูนะเพื่อนๆแต่อร่อยครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ผมด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆมันก็ได้แจ้งเตือน ก็วันนี้เราขอตัวไปทานก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ